สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีทุกท่านนะคะ มื้อนี้แอดมินก็ฮอดบ้านกุมารทองแล้วเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เบิกทรัพย์นาคีนำเนาะค่ะเนาะ ขอกำลังใจรัวๆ นะคะ แอดมินก็สิรายงานสถานการณ์ในมื้อนี้นะคะ ณ บ้านเลขที่ 115/95 เนาะค่ะนะ บ้านเลขที่เพิ่นคือ 115/95 เนาะค่ะ ค่ะ นี่คือบ้านเลขที่เพิ่นเนาะ ค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์รัวๆ นะคะ ขอกำลังใจรัวๆ นะคะ ตอนนี้แอดมินอยู่บ้านกุมารทองนะคะ 115/95 นะคะ เลขบ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้บอกเลขบ้านเนาะค่ะ บ่ได้บอกเลขเนาะ ค่ะ เพื่อเอฟซีมักกะดึงลอตเตอรี่ไว้นะคะ 115/95 นะคะ นี่คือเลขบ้านเนาะ ค่ะ แอดมินสิรายงานสถานการณ์วินาทีต่อวินาทีเลยนะคะ เพราะว่าปู่นาคกำลังเตรียมของ กำลังออกไปซื้อของเพื่อจะทำการถวายเค้กให้กุมารทอง กุมารทองก็รอกินเค้กแล้วล่ะค่ะ บ่แม่นหิวหรือว่าเนาะ กุมารทองก็ได้ อดข้าวอดน้ำถ่ากินเค้กละมั้งคะ กุมารทองน้อยเฮา เพิ่นได้กินเค้กหลายเนาะค่ะ มื้อนี้เทิงเค้กเอฟซี เทิงเค้กปู่นาค กุมารทองกินจนพุงกางละค่ะมื้อนี้ ได้คักได้แน่เนาะ 17 กุมารทองให้โชคให้ลาภคักแน่เขาค่ะเนาะ ค่ะ นี่คือบ้านเลขที่เนาะ บ้านเลขที่ไอ้ 115/95 ค่ะ ค่ะ บ้านเลขที่ 115/95 นะคะ ค่ะ รายงานสถานการณ์ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเอฟซีทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บรรยากาศถ่ายทอดสดนะคะ ประมาณบ่าย 3 นะคะ บ่าย 3 เพิ่นจังสิถวายเค้กกุมารทอง บ่าย 3 โมงเย็นค่ะ ช่วงนี้ก็สิประมาณสัก 3 โมงเช้าค่ะ ก็สิรออีกจักหน่อย <laughs> ก็รออีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ บ่นานเกินรอเนาะค่ะ ถ่ายทอดบรรยากาศให้เบิ่งเนาะค่ะ ค่ะ ก็ติดขอบชิดรั้วบ้านเลยนะคะ มื้อนี้เฮาบ่ได้เลขบ่กลับเนาะค่ะ มื้อนี้ ก็ติดสถานการณ์ ติดรั้วเลยค่ะไปค่ะ เอฟซี ติดรั้วเลย ใกล้ชิดติดรั้วเลยค่ะ เกาะฮั้วบ้านเลยค่ะ มื้อนี้บ่ไปไสเนาะค่ะ พาเอฟซีมาแบบสดๆ ด่วนๆ เนาะค่ะ บ่าย 3 เนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์ไว้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สาธุนะคะ ค่ะ บ้านเลขที่ 115/95 นะคะ เอาแอดมินก็สิเว้าไทยปนนำแน่ล่ะค่ะ บาดนี้ เพราะว่าหาฟังบ่รู้เรื่องเนาะ ค่ะ สวัสดีทุกๆ คนนะคะ สวัสดี 32 คนนะคะ เมื่อคืนแอดมินก็ไปนอนรีสอร์ทถ่าเนาะค่ะ เข้าในบ้านดีกว่าค่ะ มันฮ้อน แดดแฮงแล้วค่ะตอนนี้
บ่เป็นบนดอกเป็นล่าง เลขน่ะ ซื้อเอาโลด ไปซื้อโลด
ค่ะ อ๋อ พ้อเจ๊อีกแล้ว สวัสดีค่ะเจ๊
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พรพารวยค่ะ
เกาะติดจิตหัวเด้อค่ะ เจ๊ก็บ่กลับ เบิกทรัพย์ก็บ่กลับค่ะ มื้อนี้สู้ไปนำกันเนาะ แอดมินอยู่ข้างนอก แอดมินก็ฮ้อนเนาะค่ะ บัดนี้ เหงื่อแตกสะๆ เนาะค่ะ ผู้ขาวๆ เลย สีดำเบิด ป๊าด <laughs> ขาวคักเนาะค่ะ เว้าเล่น แอดมินก็บ่แม่นคนขาวปานใด ปู่ว่าทันมา แต่ว่าของเตรียมไว้แล้วเนาะ ให้ชมบรรยากาศในบ้านก่อน เนาะค่ะ มีน้ำแดง มีผลไม้ มีบายศรีค่ะ อ๋อ คุณแม่ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ สวัสดีค่ะ คุณแม่มาแต่เช้านะคะ วันนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ ยายขึ้นไปขอพรกุมารทองนะคะ ค่ะ <laughs> ยายใส่แมส ค่ะ คือว่าเจ้าบ้านเพิ่นกะย้านโควิดเนาะ เพิ่นกะบ่ได้ให้คนมาปานใดเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะ เบิ่งทางยูทูบเอาเนาะค่ะ เอฟซี สถานการณ์โควิดเนาะค่ะเนาะ สาธุ สาธุ ทุกกำลังใจเนาะค่ะ เมื่อกี้ไปเกาะติดชิดริมรั้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เกาะติดบันไดเด้อค่ะ <laughs> ไผขึ้นไผลงแอดมินเห็นหมดเนาะค่ะ บัดนี้ จุดที่เฮาสิไปแก้บนอยู่ชั้น 2 นะคะ ของบ้าน นี่คือชั้น 2 จุดที่เฮาจะขึ้นไปแก้บนนะคะ รอไว้เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเข้ามารอไว้ กดแชร์ กดแชร์รัวๆ นะคะ ให้ผู้อื่นเห็นนำเนาะ กดรอ รอนะคะ ตอนนี้ปู่นาคเฮาออกไปซื้อของบ่ทันครบค่ะ ถ่าย มีสายเรียกเข้าเนาะค่ะ อย่าเพิ่งโทรมาเด้อค่ะ ขอไลฟ์สดจักหน่อย <laughs> ขอไลฟ์สดจักหน่อย อย่าเพิ่งโทร งวดที่แล้วกุมารทองเพิ่นให้ 17 อยู่แขนเนาะค่ะ ได้ยินปู่เพิ่นเว้าฟังเนาะ แอดมินก็เป็นมาเป็นครั้งแรกคือกันมากับปู่ค่ะ แต่ว่างวดนี้แอดก็บ่พลาดที่จะขอคือกันเนาะค่ะ แอดก็อยากได้เงินคือกัน อยากมีโชคมีลาภคือกัน ก็ขอเพิ่นอยู่ค่ะ งวดหน้าถ้าถูกแอดมินก็สิถวายกุมารทองเนาะค่ะ เอาเค้กมาถวายเนาะค่ะเนาะ ถ้าได้ตามที่ขอเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ให้รอไปนำกันเนาะค่ะ ลุ้นไปนำกัน ก็ให้เอฟซีใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเอฟซีไว้ ณ โอกาสนี้ด้วยนะคะ เมื่อวานนี้เดินทางมาเนาะค่ะเนาะ เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อย คือว่ารถไปขูดกันกับกระจกเขาหน่อยนึงเนาะค่ะ แต่รถก็บ่เป็นหยัง ทะเบียนรถตู้ที่ขี่มานี่ 8568 เนาะค่ะ อันนี้เป็นคือทะเบียนรถที่เกิดมีเหตุฉุกเฉินนิดหน่อยเนาะค่ะ แต่ว่ารถก็บ่สีถลอกบ่หยังเนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ทะเบียนรถตู้ที่ขับมาโดนเฉี่ยวนิดหน่อยนะคะ ขออนุญาตพูดภาษาไทย เผื่อบางท่านฟังไม่ถนัด แอดมินก็ไม่ถนัดพูดภาษาไทย ค่ะ ทะเบียนรถตู้ 8568 นะคะ ทะเบียนบ้านกุมารทอง 115/95 นะคะ เก็บทุกรายละเอียดค่ะ เผื่อเอฟซีสนใจเนาะค่ะเนาะ ในเรื่องของตัวเลขทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ ให้ใช้วิจารณ์ในการรับชมรับฟังนะคะ ค่ะ ขออนุญาตเว้าไทยปนแน่เนาะค่ะ เพิ่นฟังภาษาอีสานบ่รู้เรื่องเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณเอฟซี ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะค่ะ อดใจรอบ่าย 3 โมง บ่าย 3 โมงนะคะ ก็ติดชิดบันไดทางขึ้นเลยค่ะ ปู่นาคขึ้นตอนใดแอดมินขึ้นตอนนั้นค่ะ บ่ให้พลาดเนาะค่ะเนาะ นั่งเฝ้าบันไดเลยเด้อค่ะ นี่บ่ไปไสเลยนี่ นั่งเฝ้าบันไดเลย ย้านคลาดสายตาเนาะ หาปู่เพิ่นสิได้ตัวใด แอดมินรายงานสดเลยค่ะ มื้อนี้ถ่ายทอดสดเนาะ กดไลค์กดแชร์ กดแชร์ให้รัวๆ ในเด้อค่ะ ผู้ใดเข้ามากดแชร์ให้รัวๆ นะคะ ขอบคุณเอฟซีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ให้ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันเนาะค่ะ ระหว่างนั่งรอกะ เมื่อคืนนี่ฝันเนาะค่ะ ไปนอนโรงแรมแล้วฝัน เว้าให้เอฟซีฟังก่อน หามันออกเนาะ แอดมินฝันว่าไปกับทีมงานนี่ล่ะ ไปขอเลขว่าซั่น ส่องไปส่องมา ผู้ชายผู้หนึ่งละฮ้องออกมาบอกว่า เอาได้แล้วเลขว่าซั่น ได้ตัวใดน้อนะ ได้ 12 เพิ่นว่า 12 12 ว่า 12 เด้อพี่น้อง เพิ่นว่า เมื่อคืนแอดมินฝัน มาหลังจากมาขอโชคจากกุมารทองกลับไปก็ฝันได้ 12 เนาะค่ะ ฝันว่ามีไปขอเลขแล้วก็เพิ่นตะโกนบอกออกมาเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางนะคะ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือว่างมงายนะคะเนาะ อันนี้ความฝันของแอดมินค่ะ ความฝันของเบิกทรัพย์นาคีค่ะ แต่ว่าอันบุญพาโชคกับฝันคือกันเด้ค่ะ เพิ่นฝันว่าเขามาบอกว่า เจ้าสิมานอนถ่าหยัง ได้ละเลขว่าซั่น เลขตัวใดก็เลยว่า บุญพาโชคฝันได้ 823 ว่าซั่นบ่ค่ะ หรือบ่ก็ 423 นี่ล่ะ ถ้าแอดมินจำบ่ผิด เพิ่นได้เว้าความฝันสู่กันฟังแต่เช้าๆ พุ้นเนาะ แต่ว่าแอดมินฝันตัวเดียว 12 เท่านั้นเนาะค่ะ ค่ะ ทวนอีกรอบเนาะค่ะ ทะเบียนรถตู้ 8568 ค่ะ ทะเบียนรถตู้จดไว้เนาะค่ะเนาะ จดไว้ค่ะ ไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะ 8568 ทะเบียนรถตู้นะ เพราะว่ามา คือว่าเกิดเหตุการณ์ว่าโดนกระจกเฉี่ยวรถ บาดนี้ทะเบียนบ้านกุมารทอง ทะเบียนบ้านกุมารสิเป็น 115/95 ค่ะ 115/95 นะคะ เตรียมปากกาจดไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ไว้ถ้าเทียบเคียงกับเลขกุมารทองที่ปู่สิเอาในรอบเย็นเนาะค่ะ แล้วก็เลขความฝันแอดมิน เบิกทรัพย์นาคีได้ 12 ค่ะ 12 บอกเป็นตัวเป็นตน เป็นน้ำ บ่เป็นน้ำเนาะค่ะ บอกเป็นตัวเป็นตนเลยค่ะ 12 กะบุญพาโชคก็ได้ 423 823 เนาะค่ะเนาะ อันนี้แนวทางนะคะ ให้จดไว้ก่อนนะคะ ปู่นาคก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วค่ะ รอเพิ่นมาเนาะค่ะ เพิ่นไปซื้อหยังบุ เพิ่นซื้อของบ่ทันครบหรือจั่งใดบุนี่ รอบ่าย 3 นะคะ อันนี้ถ่ายทอดบรรยากาศให้ฟังเนาะค่ะเนาะ โอ้ย แอดบ่ได้เอาเลขแม่หอมหวนนะคะ เพราะว่าแอดยังไม่ได้ไปสัมภาษณ์แม่หอมหวนนะคะ อันนี้ความฝันเนาะค่ะเนาะ ความฝันของแอดมินเมื่อคืนสาบานได้เนาะค่ะเนาะ บ่เชื่อแล้วก็แล้วแต่เอฟซีเนาะค่ะ แม่หอมหวนแอดบ่ทันได้ไปสัมภาษณ์เพิ่น เพราะว่าแอดก็บ่รู้ว่าเพิ่นให้เลขเนาะ แอดก็บ่ได้ไปสัมภาษณ์เพิ่นรอบนี้ แอดมาเกาะติดกระแสปู่นาคอยู่นะคะ ยังบ่ทันได้กลับเนาะค่ะเนาะ ค่ะ กับตัวเลขของปู่นาคที่เพิ่นปล่อยมาเนาะค่ะ เพื่อบางคนบ่ทันรู้เนาะ บางคนอาจสิบ่ทันรู้ว่าเลขของปู่นาคที่เพิ่นสวดธรรมมื้อนั้นนั่งสวดมนต์กับปู่อยู่ เพิ่นได้ตัวใดเนาะ เลขปู่นะคะ อันนี้ก็จดไว้คือ 66 ค่ะ เพิ่นบอก 66 นะคะ จดไว้ แล้วก็ตัวกันคือ 67 นะคะ แอดมินก็ได้ข้อมูลมาสองตัวที่ปู่นาคเพิ่นได้ปล่อยออกมาแล้วนะคะ แอดมินก็ได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วสองใบเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันก็หาซื้อบ่ได้เด้อค่ะ 66 ก็ได้ แล้วมื้อนี้คันแม่นพ้อลอตเตอรี่แอดมินก็สิดึง 12 ไว้เพื่อกุมารทองให้โชคแอดมินเนาะ เพราะแอดมินก็ได้บนไว้ว่า ถ้าเกิดได้ก็สิบ่ได้มาอีกบ่เนาะ บาดนี้มาแก้บนกับกุมารทอง คันโชคคันหมานหลายก็สิได้มารำถวายกุมารทองพร้อมพู้นแหล้ว รอบสิมาเนาะ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แอดมินก็รายงานความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ หมายเลขรถตู้ 8568 หมายเลขรถตู้นะคะ ที่ปู่นั่งมา แล้วกะทะเบียนบ้านกุมารทอง 115/95 ย้ำนะคะ 115/95 ย้ำเอฟซีไว้ดูๆ ย้านผู้บ่ฮู้ยินก็มีเนาะค่ะ ผู้ลืมก็มีนะคะ เลขปู่นาค 66 กับ 67 นะคะ เลขปู่นาคมา 66 กับ 67 ค่ะ เลขกุมารทองยังบ่ทันได้ขอ จะเอาบ่าย 3 โมงนะคะ ฟังชัดๆ นะคะ เลขกุมารทองยังบ่ทันได้ออกนะคะ รอบ่าย 3 โมงนะคะ สดๆ ร้อนๆ นะคะ ให้กดไลค์ไว้ กดติดตามไว้ กดแชร์ไว้เนาะค่ะเนาะ เพื่อจะบ่พลาดบ่าย 3 โมงถ่ายทอดสดทางเบิกทรัพย์นาคีนะคะ ก็มีหลายช่องอยู่เนาะ นาคีพารวยก็มา โอปอก็มาเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณเอฟซีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ อันนี้แอดมินก็มาย้ำเกาะติดสถานการณ์ให้ฟังพอคร่าวๆ นะคะ ค่ะ มื้อนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ รายงานไว้พอคร่าวๆ เนาะค่ะ ตอนบ่าย 3 โมงจะเริ่มทำการแก้บนแล้วก็ขอเลขใหม่นะคะ เตรียมปากกาสมุดไว้นะคะ ตอนเย็นบ่าย 3 โมงเย็นค่ะ ปู่นาคกำลังเตรียมของ ซื้อของบ่ทันครบเนาะค่ะ บ่ทันถึงเวลาบ่าย 3 เพิ่นกะบ่ทันได้เฮ็ดเนาะ อันนี้รายงานสถานการณ์พอคร่าวๆ ให้เอฟซีทุกท่านโชคหมาน ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สวัสดีค่ะ